สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่ไม่ใช่รายการนะครับ แต่มันคือคลิปอยู่กับผมรหัสทอล์คครับ สำหรับวันนี้นะครับ HUT TALK ของเรานะฮะจะมีอะไรมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดแจ้งเตือนให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าดูแล้วนะฮะถูกอกถูกใจนะครับอยากแนะนำติชมหรือว่าให้กำลังใจนะครับ ก็สามารถทำได้ที่ ใต้คลิป เช่นเคยนะครับ กับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะฝากไว้ด้วยกับที่สุดแห่งความหอมบ่งบอกความเป็นตัวคุณกับยอน Perfume ทั้ง 3 กลิ่นเลยครับ <coughs> วันนี้ต้องขออภัยนะฮะถ้าเสียงแปลกๆพอดีเหมือนจะแบบ ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเห็นผมหน้าแดงๆ แปลกๆอันนี้ยิ่งไปกันใหญ่นะฮะก็คือไปทำหน้ามานะไปหาหมอกับเขาบ้างอายุเยอะแล้วนะไม่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะทำไมวันนี้คุณหัดแบบเอ๊ะทำไมหน้าแปลกๆแดงๆนะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับวันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนะครับ นั่นก็คือเจ้านี่เลยปาม เพิ่งถอยมาสดๆร้อนๆนะครับ เมื่อวานนี้เองนะฮะกับเจ้า DJI Osmo Pocket 3 นะครับ เป็นตัว Creator Combo นะครับเป็นไง เราก็ต้องมีการ จัดอุปกรณ์เพิ่มเติมกันนิดหน่อยนะครับเพื่อคอนเทนต์ของช่องเรา ถามว่าได้ใช้หรือเปล่ามันต้องได้ใช้ดินะเดี๋ยวเพราะว่าปลายสัปดาห์นี้นะครับจะมีไปออกทริปนะฮะกับน้องๆ แก๊งชาวแก๊งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีการเก็บภาพนะสถานที่ท่องเที่ยวมาให้ได้รับชมกัน ขอแห้ง จะบอกว่าเป็นการ unbox เจ้าตัวนี้นะครับก็สักทีเดียวก็ไม่เชิงเพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่เราไปซื้อเขาต้องแกะกล่องเพราะเขาต้องเช็คอุปกรณ์นะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เราจะมาแกะกล่อง unbox ให้ดูกันอีกหนึ่งรอบนะครับเพราะว่าน่าจะไม่มีใครเห็นนอกจากผมแหละ นะอ่ะมาเริ่มกันเลยตัวกล่องก็ปกตินะครับไม่มีอะไรเขาก็จะแจ้งรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็ตัวกล่องได้เปิดไปแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะนี่เราก็เปิดปั๊บ อย่างนี้ขึ้นไปนะ เปิดออกมานะครับก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะเขาก็จะแบบ ใส่เป็น แบบนี้นะฮะเป็นกระเป๋า มาอย่างนี้เลย นะ ในตัว Creator Combo ตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับแล้วก็มีรู้สึกจะมีคู่มือ นี่มีคู่มือมาให้นะครับ ก็ ปกติครับเป็นคู่มือทั่วไปนะ บอกวิธีการใช้งาน Quick Start Guide นะครับ ก็ ไม่มีตัวหนังสืออะไรเลยดูแลใช้งานง่ายครับส่วนเจ้าตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งกล่อง ขออนุญาตเปิด ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเคสนะครับเป็นแบบตัว cover ของตัวเจ้าDJI นะครับ Osmo เป็นแบบนี้นะครับแยกมา โอเค มาเดี๋ยวเรามาดู ด้านในกันอีกทีนะว่ามันมีอะไรบ้างนี่ จันจาน เป็นกระเป๋าคล้ายๆเหมือนกระเป๋าหนังปะ ไม่ถึงกับหนังนะ เป็นอย่างนี้นะ ขนาดก็คือแบบพอเหมาะนะครับ เปิดดูนี่ แกะเป็นกระเป๋าออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ข้างในนะว้าว นี่นะครับเป็นอุปกรณ์ ที่มาแบบ standard ตัวนี้คือเป็นตัวกล้องนะครับ นี่ตัวกล้อง แบบนี้เลย นะผมได้ทำการติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราตั้งไว้ก่อนมาดูอย่างอื่นนะครับมีอะไรบ้าง นี่เป็นไมค์นะครับเป็นไมค์ ของเขานะ เดี๋ยววันนี้จะได้ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะทำการ test ภาพแล้วก็เสียงนะครับจากตัวเจ้า DJI ตัวนี้ให้นะฮะ อันนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะเรียกว่า grip แบตเตอรี่นะครับที่มา พร้อมนะฮะเขาเรียกว่ามันเป็นแบตสำรองอ่ะแล้วมันก็ใช้เป็น grip แบบต่อได้ด้วยเดี๋ยวผมต่อให้ดู ตัวนี้เป็นขาตั้งนะฮะตัวต่อนี่ ตัวนี้นะเป็นขาตั้ง ตัวนี้เป็น grip นะครับที่บอกอันนี้เป็น grip เฉยๆเลย นะไม่ได้แบบเพิ่มแบตหรืออะไรนะครับเป็นแค่ grip ธรรมดาเขาบอกว่าเอาไว้ใช้สำหรับในมุมที่แบบถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่ตัวแบตสำรองเพิ่มนะฮะแล้วเราถอดออกมามันสั้นใช่ไหมเขาก็จะให้เสียบจุ๊บเข้าไปนะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู นะแล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น windscreen นะครับก็คือตัวกันลม นั่นเองนะ มีอะไรอีก ตัวนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเป็นเหมือนฟิลเตอร์ เป็นแม่เหล็กนะครับฟิลเตอร์แม่เหล็กเป็นเลนส์ตัวครอบเลนส์ นะอันจิ๋วๆนี่เลยเดี๋ยวเราใส่ให้ดูเลย อุปกรณ์มันก็เยอะอยู่เด้อ อันนี้เป็นสายนะครับ C to C ปกตินะอ่ะหมดแล้ว ในกล่องหมดแล้วนะครับ นี่คือใส่มาในซองอย่างนี้เลย จริงซองมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะอันนิดเดียวนะ โอเคมาเริ่มต้นเลยนะครับอย่างแรกเดี๋ยวขออนุญาต ประกอบให้เพื่อนๆดูก่อนนะแบบนี้นะครับเอาแบบ ใส่แล้วแบบ เป็นเซตเต็มสูบพร้อมใช้งานนะก็คือเริ่มต้นอย่างนี้นะ นี่ตัวกล้องแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ใส่ตัวที่ผมบอกไป เป็นตัวแบต คือตัวนี้ นี่ นะครับ ใส่เข้าไปเสียบเข้าไปเลยดื้อๆอย่างนี้เลยผมเห็นเขาทำนะเสียบ ปั๊บเสร็จ ต่ออย่างนี้เลย เห็นไหมมันก็จะยาวๆ นะ แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้ฮะ ขาตั้ง หมุนเข้าไปแบบนี้ ปึ๊บ เสร็จ ส่วนตัวเลนส์เนี่ยมันต้องเปิดกล้องก่อน ตัวนี้คือเอาไว้เก็บใช้งานนะครับ ตัว cover มันก็คือจะใส่แบบนี้นี่ เห็นไหม อันนี้ผมดึงออกก่อน เรายังไม่ได้เก็บ แต่ก่อนอื่นจะบอกก่อนนะครับ ว่า clip นี้ไม่ใช่ clip review นะ เดี๋ยวเพื่อนๆเข้าใจผิดว่าเรามา review คือเราไม่ได้ review นะ เราแค่มา unbox ให้ดูนะครับ ว่าในกล่องมันมีอะไรบ้าง เพราะถ้าให้ผม review เองอะคือผมยังไม่ได้ลองเล่นไง ผมก็จะไม่รู้ว่า มันทำอะไรได้บ้าง อ่ะเริ่มต้นใช้งานนะครับ บอกให้เปิดเครื่อง กดค้างไว้ปึ้ง มาแล้ว มาแล้ว พร้อมใช้งานเลย จอรุ่นนี้มันเป็นจอ flip นะครับ นี่เราแบบแตะ ก็คือมันจะสามารถถ่ายในมุมที่เป็นแบบแนวนอนนะครับ เป็นHD นะครับ แล้วก็ถ้าเรา flip กลับมาเป็นแนวตั้งนะครับ เขาก็จะถามว่าเราใช้แบบเดิมไหมถ้าเรา continue มันก็จะสลับมาเป็นโหมดตั้งแบบนี้เลยนะ ก็คือใช้งาน ได้ 2 แบบนะครับ ฟังก์ชัน ก็เป็นปุ่มอย่างนี้นะ กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ก็จะเป็นการ pan นะครับ tilt ไม่ใช่ pan tilt กล้อง tilt up tilt down นะครับ ซ้ายขวาแบบนี้นะ ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้งานง่าย กดสลับกล้องก็คือแบบนี้นะครับ หรือว่าเราจะกดที่ปุ่มตัวอนาล็อกเบิลก็ได้นะ3ที ปึ๊บ นี่เห็นไหมกล้องไปแล้ว เราจะกลับมาหาตัวเราก็อีก3ทีปั๊บค่อนข้างสะดวกนะครับ กล้องมีความนิ่งนะ โฟกัสเร็วใช้ได้เลย แล้วก็การ double click 2ทีนะครับ ก็คือเป็นการเหมือน calibrate กล้องนะ ตั้งเหมือนเราแบบ reset กล้องอย่างที่เราแบบ pan มั่ว pan ไป pan มามันเอียงใช่ไหมเรากด ปั๊บปั๊บกล้องมันจะกลับมาให้ที่เดิมนะ อันนี้ผมใส่ memory card มาแล้วนะครับ อยู่ตรงช่องตรงนี้นะ ช่องใส่ mem เล็กๆนะครับ ใส่มาประมาณ 128 กิกนะครับ พี่เขาบอกว่าพอเหลือๆนะครับ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ย ถ้าเกิดว่าใช้ mem แล้วก็ถ่ายต่อเนื่องนะเขาบอกว่าได้ประมาณ 2 ชั่วโมง นี่นะฮะ resolution ของมันที่เป็นโหมด slow นะครับ ก็คือได้ถึง ประมาณนี้นะ ไม่รู้มองเห็นเปล่า 4K นะครับ 4x ก็คือ speed ได้ถึง 120 นะครับ ค่อนข้างเยอะมาแนะนำตัวไมโครโฟนนะครับ อย่างนี้นะ เราจะใส่ คือตัวไมค์เขาจะมีตัวแม่เหล็กมาให้นะครับ เป็นแม่เหล็ก แม่เหล็กไปไหนก่อน อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ น่าจะอยู่ตรงนี้ นี่เขามีตัวแถบแม่เหล็กมาให้นะฮะ เอาไว้สำหรับ คือบางคนอาจจะไม่ชอบแบบไม่ชอบหนีบ ไม่ชอบหนีบมันก็จะติด ไว้อย่างนี้แล้วก็แปะได้นะครับ ซึ่งตัวไมค์ฟังก์ชันมันก็ค่อนข้างดีนะเขาบอกว่ามันสามารถใช้แทนรีโมท ในการกด record ได้นะครับ แล้วก็สามารถ บันทึกเสียงแยกได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้กล้องก็ได้นะ ใช้แต่ตัวเนี้ย เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีหน่วยความจำอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ ประมาณ8จิก นะเราสามารถแบบ record อัดเสียง voice over ต่างๆนานาลงในนี้ได้เลยแล้วก็วิธีใช้งานเราก็จะมีสาย C to C ใช่ไหมก็เสียบปุ๊บแล้วก็ดึงข้อมูลลง คอมพิวเตอร์ได้เลยไว้ตัดต่อหรือไปทำอะไรต่อนี่ฮะสามารถอัดเสียงได้เลยนะก็ค่อนข้างสะดวกวิธีการดึงแบตใช้งานก็คือสมมุติถ้าเกิดว่าตัวกล้องเราแบตเตอรี่ต่ำกว่า 50% นะครับมันก็จะดึงจากเจ้าตัวเนี้ยขึ้นไปใช้งานนะคือมันไม่ใช่เสียบแล้วมันใช้ตลอดนะ พอมันเหลือ 50% มันก็จะดึงฟึบขึ้นไปใช้งานนะครับอันนี้จากที่พี่เขาแจ้งมานะ แล้วก็ ในส่วนของหลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วใช่ปะแล้วพอเราจะปิดกล้องนะอันนี้ก็คือง่ายๆเลยนะก็คือการ flip จอมันกลับแบบนี้นะฮะมันก็จะถามอย่างนี้ เนี่ยมันก็จะปิดปุ๊บเก็บ เสร็จ แค่นี้เลย ง่ายๆแล้วก็ถอดเก็บใส่ cover ตัวนี้ลงไปนะครับปุ๊บอย่างนี้นะ ลงไปนะครับแล้วก็เจ้าตัวด้านบนตรงนี้นะครับก็เก็บไมค์ แบบนี้นะฮะ นี่ เขาไว้หนีบไมค์ <laughs> กันหายไงประมาณนี้เลยเสร็จนะครับแล้วก็ถอดปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่กล่องแต่ถ้าเราไม่ได้ต่อแบตกับขาตั้งใช่ไหมมันก็จะเหลือแค่นี้สั้นๆนะเขาถึงมีตัวนี้มาให้นะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูวิธีถอดนะก็แค่นี้นะครับกด แก๊กออกเลย นะแล้วก็ใส่มันเข้าไปนะครับ แบบนี้ นี่แค่นี้ฮะ มันก็จะเป็นตัวเสริมนะครับเอาไว้แบบเผื่อบางทีมันจับแล้วมันสั้นใช่ป่ะมันก็จะมีคลิปจับเพิ่มอย่างเงี้ยด้านหน้าถ้าเกิดว่าในมุมที่คนที่ไม่อยากต่อเจ้าตัวนี้นะ ก็คือสามารถ ใช้งานแบบนี้ได้เลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปดูภาพ ประกอบแล้วกันนะของเจ้าตัวนี้นะแต่เรื่องราคาผมไม่ขอพูดนะ <laughs> ไปหาดูเองไปหาดูเอง และนี่ก็เป็นภาพจากเจ้ากล้องนะครับ DJI Osmo Pocket นะครับซึ่งทั้งภาพแล้วก็เสียงเนี่ยผมใช้ของเขาแล้วจะเห็นตัวไมโครโฟนด้านล่างนะครับอยู่ตรงนี้นะนี่ นะอันนี้ผมลองใช้ฟังก์ชันเป็นแบบว่า face tracking นะครับ ประมาณนี้เลยนะ กล้องมันก็จะหมุนตาม หน้าผมไปเรื่อยๆโหหน้าชัดมาก หน้าแบบแดงๆชัดมากนะอย่าไปใส่ใจมันดูของแทนผมว่าเสียงเขาน่าจะชัดอยู่นะเอาจริงๆพวกเสียงพวกอะไรนี่น่าจะโอเคอยู่ ตัวนี้มันไปโหลดแอปได้นะครับสามารถโหลดแอปแล้วก็ปรับฟังก์ชันต่างๆของเจ้าตัวนี้ได้นะ ที่สุดแห่งความหอมบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ยอน Perfume Limited Edition กับน้ำหอมพกพา คุณภาพเกรดพรีเมียมทั้ง 3 กลิ่น Deep เท่ Cool Smart เป็นเอกลักษณ์ Charm นุ่มนวล เย้ายวน มีเสน่ห์ Light สดใส สดชื่น ดั่งดอกไม้แรกแย้มยามเช้า พิเศษไปกับยอน mini set ไซส์พกพาขนาดเล็กที่ได้รวบรวมความพรีเมียมไว้ให้คุณแบบครบครัน พร้อมส่งตรงความคุ้มค่าถึงมือคุณแล้ว วันนี้ ยอน Perfume เอาละครับ วันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าดูแล้วนะฮะอยากแนะนำติชมหรือว่าให้กำลังใจนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้ clip เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ ที่สุดแห่งความหอมบ่งบอกความเป็นตัวคุณกับยอน Perfume ทั้ง 3 กลิ่นเลยครับนะ ฝากไว้ด้วย ก็เป็น clip สั้นๆ ไม่ใช่ clip review นะ เป็น unbox นะครับ เจ้า Digi Osmo แล้วกันนะพอใครสนใจก็ไปจัดได้อ่ะวันนี้ผมและ HUT Talk ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ clip หน้า สวัสดีครับ